ปีใหม่ปีนี้ขอให้เธอเจอแต่เรื่องดีๆขอให้ร่างกายของเธอแข็งแรงและขอให้มีแต่เพื่อนดีๆ
ไหนไหนใครเป็น เตี๋ยว lover ยกมือขึ้น วันนี้เสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งครับสไตล์ของคนที่ทานอาหารเพื่อสุขภาพลดแป้งลดน้ำตาลเป็นคนหนึ่งที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจ แต่เมื่อต้องการที่จะลดพุง ผมก็เลยต้องทำเริ่มจากเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสและก็ ใส่ทุกอย่างยกเว้น ยกเว้น ยกเว้นเส้น เส้นใส่น้อยๆผักเยอะๆ ก็ยังจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม แต่สูตรตรงนี้เอาแบบภาพประกอบเฉยๆนะครับ ดีไม่ดีอย่างไร ติชมกันมาได้ ช่องนี้ครับ กิจยศพลเพชรไพรติดต่อกันมาได้ ติดต่อมาได้ คนชอบ คนรักสุขภาพ เมนูสุขภาพยังมีอีก
ปีใหม่ปีนี้ขอให้เธอเจอแต่เรื่องดีๆขอให้ร่างกายของเธอแข็งแรงและขอให้มีแต่เพื่อนดีๆ